ไทย
จากสี่คุณมาก
ไทยอันเอา
ไทยวงจรว่าเฮ็ดเองเด้อเฮ็ดเองแล้ว
นี่ครับ เป็นวงจร ที่ เราออกแบบกันเองนะครับ โดยหาข้อมูลโดยธนวัฒน์คำพิลา
ธนรัตน์
อ้าวพ่อแม่ติ
ธนรัตน์มายุโรวัฒน์
ธนรัตน์วยุโรวัฒน์
ลงไป แค่นี้
และประกอบโดย
ใหม่เลย
ประกอบวงจรโดยวงศกรแสนบุตร
ผมมีซื้อเข้าเลยเหรอ
และจันโจ้ทดสอบขับโดยทศพลสุภาลี
ไปเดี๋ยว รถจอดก่อน รถหนีก่อน
อาสาม
ไปเยี่ยมไปดิ
ยังก่อน
สามเด็กอย่าง
โอ้ตายตายตาย
แห้งไอ้จั่ว
ครับ กินครับกินครับ
เฮ้ยเฮ้ยกินเลยเฮีย
ไปใช่ไหมเนี่ย
เพลงฟังพอ
นั่นมันโดดลงไปเบรกไหม
เอาซีขึ้นไปซี
เฮ้ยปีก็ต้องเป็นกูรถมันหนัก
นั่นลาวนักๆเลย เอาขึ้นถอน
โอ้โห
ด้วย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 แล้วจอดก่อนขึ้นด้วย
เอาระวังรถระวังรถ
ไปวะ
โอ้ ป้าสาวขับรถเหรอโคตรน่ารักอ่ะ โอ้โหยางแบนยางแบน ดูครับมันขึ้น4 คนแล้ว ไปแล้วครับ ตอนนี้ รถของเราก็เสร็จไปประมาณ 70% แล้วนะครับ เหลือ การตกแต่งภายนอกภายในนิดหน่อยนะครับแล้วก็ สามารถขึ้นสอบได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยัง ไม่ถึงไหนนะครับก็รีบๆหน่อยนะครับเวลาเราเหลือน้อยนะครับเราจะได้ สำเร็จการศึกษากันสักทีนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับทุกกลุ่มโปรเจกต์ครับ เรามาดูกันต่อครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหานิดๆหน่อยนะครับ น่าจะเป็นสายไฟไหม้นะครับเพราะว่าสายไฟที่เราต่อนี่ เส้นเล็กนะครับเส้นเล็กไปหน่อย <coughs> อาจจะเป็นสายไฟอาจจะไหม้ แต่ว่าถ้าทางจะแก้ปัญหากันได้แล้วนะครับตอนนี้กำลัง กลับมานะครับ โอ้โห มึงขี่เร็วขนาดนี้แล้วใครจะเบรกให้มึง ไปด้วยไปด้วย
แฟนเปล่า
โอ้โหอัด5 คนเลยครับ
ว่าก็บินเนี่ยก็บินมาแล้ว
ถ่ายทุกคนสิ
เนี่ยก็บิน ดึง
สายไฟว่าใหม่สิวะ
ใหม่ สายไฟใหม่พวกยังว่า
ไอ้ขี้ไปถึงห้องเหรอ
เฮ้ยขี้ไปงานด้วยใส่งานที่ไหนวะ
ใส่เบรกก่อนไปมันมีเบรกใส่
อัดหาไปเลยเนี่ย
ไปหากำเบรกว่าใส่ไปกี่ไป
ความ ใช่ละ